ค่ะขออนุญาตรีวิวนะคะ เข้าแล้วนะคะสำหรับใครที่หาแชมป์นะคะ ตัว Smart Cab แล้วก็ได้สีขาวด้วยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ได้เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo ด้วย เปิดแคปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพรถรอบคันกันเลยนะคะ เริ่มที่ด้านหน้าค่ะ ได้กระจังหน้าหน้าแชมป์นะคะ ไฟหน้ายางใสกิ้งนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะคะ แล้วก็สภาพสีนะคะ ก็จะมีร่องรอยหน่อยนะคะ เพราะว่ารถคันสีขาวนะคะร่องรอยก็จะเห็นค่อนข้างชัดนะคะ ด้านกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ค่ะ สีก็จะมีถ้าจะให้สวยก็เก็บงานหน่อยนะคะ เพิ่มหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนสภาพฝากระโปรงนะคะ ในสภาพดีค่ะ จมูกก็อยู่ในสภาพดี กระจกนะคะ ไม่มีแตกร้าวค่ะ นี่เห็นด้านในไหมคะ เบาะก็คือหุ้มหนังให้ด้วยนะคะ ภาษีหมด สิบ พฤศจิกายน หกเจ็ด นะคะ หมดแล้วนะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เพิ่งหมด ห้า วันค่ะ ต่อได้นะคะ ไม่ขาดเกิน สภาพด้านข้างนะคะ เป็นตัวสูงก็มีบันไดเสริมข้างให้ครบนะคะ ด้านข้างนะคะ มีร่องรอยนะคะ เป็นบางจุดนะคะ มีลักยงลักยิ้มบ้างนะคะ สภาพแม็กนะคะ ก็ได้เป็น เดิมของ Toyota นะคะ สภาพยางของ Maxxis นะคะ ดูด้านข้างกันค่ะ ไฟนะคะ ไฟเลี้ยวติดตรงกระจกนะคะ อ่ะ สภาพแชสซีนะคะ อันนี้ไม่มีผุนะคะ แชสซีสวยๆเลย ด้านข้างมีร่องรอยบ้างนะคะ เดี๋ยวชี้ให้เป็นจุดๆเนี่ยนะคะ รอยคลืดมาหน่อย ส่วนสภาพด้านหลังนะคะ ก็กันชนท้ายอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะคะ นี่มีอันนี้มาด้วย ตัสมีนคาแคร์นะคะ มีเพิ่มตัวกล้องหลังนะคะ ติดตั้งเพิ่มค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ยางอะไหล่เขาให้มาหนึ่งเส้น แล้วก็แหนบได้เดิมนะคะ นี่ ด้านหลังก็มีร่องรอยเหมือนกันนะคะ เป็นจุดๆ เป็นลักยิ้มไปนะคะ นี่ สภาพด้านหลังนะคะ แม็กไลเนอร์ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ใช้งานต่อได้นะคะ ด้านหลังก็ เดิมนะคะ น็อตเดิมไม่ขยับค่ะ สองฝั่ง อ่า ดูด้านข้างนะคะ แชสซีฝั่งนี้ก็สวยนะคะ ไม่มีผุค่ะ รถขาวนะคะ ก็จะมีคราบเหลืองบ้าง ประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวดูด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในสวยหรูมากเลย ขอเปิดไฟนิดนึงนะคะ วันนี้รีวิวหลายคัน แล้วก็เลย คันนี้ก็เลยค่ำอ่า เดี๋ยวดูมุมกว้างกันก่อนนะคะ นี่เปิดแคปได้นะคะ ก็ขึ้นลงสะดวกนะคะ ไม่สะดวกเท่าสี่ประตู แต่ก็คือมันก็สะดวกกว่าแคปนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะได้กว้างด้วย แผงประตูนะคะ ได้โทนดำเลยนะคะ สวยหุ้มหนังตรงเนี้ยเป็นหนังนะคะ แล้วก็เบาะด้านในนะคะ เขาก็หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วหนังยังใหม่ๆนะคะ สภาพดีเลยเบาะหนังนุ่มๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงพนักพิงก็แต่งเป็นหนังสีดำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดำคาดแดงนะคะ ที่รองพื้นรองรองพื้นใส่ให้เรียบร้อย แต่ข้างหน้าซักแล้วลืมมาใส่เดี๋ยวอันนี้ใส่ให้นะคะ ส่วนคอนโซลหน้านะคะ เริ่มที่พวงมาลัยนะคะ เราก็จะเห็นว่าได้ถุงลมด้วยได้แอร์แบ็กนะคะ แล้วก็มีตัว multi นะคะ ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ให้ตรงพวงมาลัยนะคะ สวยเลย คอนโซลนะคะ นี้ได้เครื่องเล่นเดิมนะคะ โรงงานมันก็จะเป็นของรุ่นใหม่แล้วนะคะ มันก็จะมีความหรู แผงแอร์อะไรอยู่ครบหมดนะคะ แอร์เย็นค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ five speed ช่องเก็บของ นี่ ตัวล็อกไม่ได้พังนะคะ ใช้งานได้ปกติอยู่ ไฟเฟยเปิดให้ดูแล้วนะคะ ใช้งานได้ปกติ สภาพเพดานโอเคค่ะ เดี๋ยวมาดู เลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนสี่หมื่นสามพันกว่ากิโลค่ะ แล้วก็เช็คกระจกไฟฟ้า สองบาน อ่า ขึ้นลงปกตินะคะ สตาร์ทฟังเสียงเครื่อง โอเค แอร์ออกเย็นปกตินะคะ เครื่องเล่น
ต่างอย่างไรบ้างมาเล่าถวายอาจารย์
วิทยุได้นะคะ เสียงลำโพงออกสองฝั่งใส่ซีดีได้ค่ะ
เพื่อท่านจะได้ชี้แจงให้เป็นที่เข้าใจและปฏิบัติต่อไปโดยสม่ำเสมอไม่ผิดพลาด
แล้วก็ตัวนี้มีเชื่อมยู เอส บี ได้นะคะ หรือว่าจะเชื่อมเป็น เอยูเอ็กซ์
ส่วนปัญญาเป็นสิ่งที่จะต้องทดสอบกันอยู่เสมอ
เปิดเพลงฟังได้นะคะ แล้วก็อันนี้
ระหว่างผู้
ดี ซี Outlet
ปฏิบัติกับอาจารย์
ชาร์จแบตได้ค่ะ
เพราะเป็นเรื่องสลับซับซ้อนอยู่
อ่า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะ สภาพห้องเครื่องนะคะ เสียงห้องเครื่องนิ่งเงียบดีนะคะ ห้องเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มได้เบรก เอ บี เอส นะคะ ห้องเครื่องสะอาดค่ะ เครื่อง Toyota นะคะ ไม่ควันไม่ไอนะคะ แล้วก็ซอกหลืบนี่สวยนะคะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับค่ะ สติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะคะตัวนี้แผ่นเพจค่ะเรียบติดเลย คานหน้าก็เดิมๆนะคะ ตอก L สติ๊กเกอร์วงกลมเลขหน้าคานนะคะ ตอก R อยู่ครบค่ะ ซอกฝั่งนี้ก็สวยนะคะน็อตเดิมไม่ขยับเลยค่ะ แผงกันความร้อนอยู่ครบนะคะ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ โอเคค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ข้ามเลย ใครสนใจทักมาสอบถามได้นะคะ รถจอดอยู่ที่วิเชียรรถดี จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ได้ทั้งสดและผ่อนสดต่อรองได้อีกนะคะ โอเค คันนี้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ